เล่นขี่ชิงช้าเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยน้องริบบิ้นจับดีๆด้วยนะ จับดีๆนะลูกจับดีๆพากันจับดีๆพี่มรินจับดีๆอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวหัวจะตุกลง
เหรอ
<laughs>
จะแบบนี้เลย
ใช่จะตุกแบบนี้เลย
ดูนี่นะ
จับดๆ
หนูก้มี ดูนี่นะน้องริบบิ้นพี่ก้ม
พี่จับดีๆ พี่จับดีๆนะจับดีๆนะเอาน้ำปั่นย่าอยู่ย่าอยู่เอาเงียบเงียบเงียบ เอาเงียบเงียบอย่าร้องอย่าร้องลูก บอกไหมบอกไหมบอกไหม บอก นี่ สาวๆมาแล้วนี่
น้ำปั่นร้องไห้สิ
อย่าร้องบอกน้องตัว
น้ำปั่นร้องไห้ ร้องไห้
<laughs> ไม่ร้องหรอกน้ำปั่นไม่ร้องแล้วน้ำลินอย่ามาแกล้งน้อง
น้อง จะไปไหนอ่ะไม่แกล้ง
ไม่กล้องเนี้ยงมันเห็นไหมน้องริบบิ้นก็เอาให้แล้วน่ะ
ไม่ได้แกล้ง
เห็นไหมน่ะ
เดี๋ยวแกล้งน้องแกล้งน้อง
เอา น้ำลินน้ำลินไปเล่นไปเล่น
ไม่ได้แกล้ง นะเอา
นั่นเห็นไหมน้องชวนไปเล่นอะไรกันน่ะ อ้าวพอแล้วพอแล้วน้อง
เมื่อกี้เห็นหน้าน้ำปั่นไหมตลกมากเลยเหรอ
ลิน ไป <laughs>
ตลกมากเลยใช่ไหม
ทำไมมันตลกจังไร